พาสเวิร์ดจำง่ายแต่ไม่มีใครเดาได้ เพื่อนๆต้องการที่จะตั้งพาสเวิร์ดเพื่อนๆสามารถที่จะตั้งพาสเวิร์ดให้จำได้ง่าย แต่ไม่มีใครเดาได้ เพราะว่าจะเป็นชื่อเฉพาะที่เราจำได้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อญาติพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นชื่อสถานที่ต่างๆ เพื่อนๆสามารถที่จะตั้งเป็นค่าพาสเวิร์ดได้ มีขั้นตอนอย่างไรไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ
โดยนะครับ ให้เพื่อนไปที่ตัวที่ใช้สำหรับพิมพ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Notepad หรือ Word ก็ได้นะครับ ผมเข้าไปที่ Word นะครับ แล้วก็เอาตัว New เลยครับ โดยตั้งจากเดือนก็ได้นะครับ จะพิมพ์ไปก่อนนะครับ Jan Feb สั้นๆนะครับ R March แล้วก็ April A P R I L เต็มเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ตัวแรกเป็นตัวเลขนะครับ J จะตรงตัวที่อักษรตัวที่เราก็พิมพ์เลขสิบ F เป็นตัวอักษรตรงที่ตัวที่หกเราก็ใส่เลขหก M เป็นตัวอักษรตัวที่เป็นตัวที่ สิบสาม นะครับ ก็พิมพ์ สิบสาม ตัว A ก็คือตัว หนึ่ง จากนั้นนะครับตัวที่ สอง ตัวนี้นะครับให้เป็นพิมพ์ใหญ่โดยกดแคปนะครับ เป็น A ตัวนี้ก็เป็นตัว E ตัวนี้ก็เป็น A ใหญ่ ตัวที่ สอง ก็เป็นตัว P เท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะตั้งตัว password ที่จำง่ายแต่ลืมยากก็คืออย่างแรกก็คือเป็นชื่อเดือน ตัวอักษรตัวแรกก็จะเป็นหมายเลข ตัวถัดไปก็จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เพื่อนๆก็สามารถที่จะตั้ง password ที่จำง่ายแต่เดายากได้แล้วนะครับ